แอมเลยถุงมันกิน
ไปไปไม่มีแรง ยกน้ำจิ้มขึ้นข้างบนก่อนวันนี้ ต้องขึ้นนี่นะ อ้าว
ไม่ดีมั้งตาคุณหาย
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ เยอะๆ ว่าได้แต่ไม่มี อ้าว ป้าหลานนี่เนาะเออเจ้าบ้าน โอ้ พอคน พอแล้วนะข้างบน ยังไม่พอเหรอ นะ เอาเรื่อง เหลืออะไรเนี่ย
อย่าว่าแต่ของสองง่ายนี่นะ
อย่าจะว่า คีเตอร์เออจริงว่าจะ
ครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์
ดาราสองดัง ของอนาคตอนาคตสองดัง
กวางตุ้ง
ดัง
อันนี้น้ำจิ้มกวางตุ้งนะทุกคน
จะผมตุกนักเลยเนาะมายกซอยไม่ในกล่องไง
กองเนื้อมันจะมีสี่ถุงถุงเขาผสมแล้วแล้ว
แปดถุง
แปดถุงเออมัน แปดถุงกองเนื้อมีแปดถุงเขาผสมเสร็จแล้วกวาง
เต้าดีกว่า
โอ้ไหล เลยคน จานจานเด้อ
ตัว
จัดข้างใน
ไป
มุมมันของอะไรมุมไทยเห็นแค่นี้นะพี่น้อง
เออถึงแล้ว
ลงไปเรื่อยๆติดตามไปด้วยกันเลยเด้อ ป้าได้เห็นไก่พาไป
ยังก็ได้ ยัง ยังก็นะชื่อเพจนะ
ไก่ผ้าไป
ไก่พาไป
ไก่ผ้าไปว่า
เพชร เออเพชรไก่พาไป
เออ ไก่พาไป
เออผมไม่ไก่ผ้าเลาะ
ไก่แม่เราคือแล้ว
ไก่ผ้าเลาะ
โอเคพอแค่นี้ล้างเลย
ร่วมปกที่ตัวที่ตัว
ยินปะ อันละเขาเอาลงเฟซที่ว่าเขาปั่นกันโทรศัพท์นะ
เจ้าเจ้าก็บอกหลายคนนะมันหลายคนหยกเด้ไม่เป็นอย่าง
นี่คือที่นั่งอยู่
เออบอกกันหลายคนที่เออ
เออนั่งอยู่นี่แหละ
จิ้ม
ปั่นกันเคิงเด้
อย่าบอกคันเขาหยกนะ
ปั่นเคิง
ต้องบอกต้อง
เป็นซุปดำ
คือเก่า
เป็นเหล้าเลยนี่เนาะ
ไม่ยกเองนะไม่เลย
โอ้
มีลิ้นเดี๋ยวขึ้นเหล้าหน่อยหนึ่ง
เขาบ่แยะ นอกจากยื่นอยู่แล้ว
ผสมน้ำซุป
เออเออเนี่ยมาบอกไกลๆที่เขาบ่เห็น
นี่ก็น้ำตาลน้ำตาลผสมอันนี้
เขาคิดว่าเว่ากับเขา
บอก บอกเลือกเลือกบอกคือน้ำซุป
เว่าใส่กล้องก็คิดว่าเว่ากับคอยที่จบ
อันนี้
ฝึกฝึกฝึกชื่อ
เออเป็น
เรียกฝึกเรียกฝึก
ว่าอันนี้เราบ่เออคอยว่าเราคอยว่า เออเป็นไง
นี่เราสีเฮ็ดไอร่อนมานี้นะ
เออ
เราก็บังล่ะ นี่มันจะร่อนนี้นะ
เออ
ถุงก็สีนี้
ดอกเป็นบ่ดังบ่ดอก
อะไรคอยที่เป็นคนดังไปได้แบบนี้
เย่น้อย
เออเต็มอยู่นี่นะเวลาเอาลงไปกันคนลงไปนี่นะไปใส่รถ
อืมอืมอืม
คือพี่น้องเห็นชื่อมือนะนี่ถ่ายบรรยากาศการเฮ็ดงานเฮ็ดการนะนะ
เออ
แค่นี้นะแต่ละชีวิต
คือเบิ่ง คนอยู่บ้านนอกเขาก็สิเบิ่งแน่นะอยู่ไทยแบบเออคือคือคือเพจแบบว่าคนไทยไปเฮ็ดอยู่เกาหลีใช่ไหม
เออ
เขาก็เบิ่งเลยเนาะ
เบิ้ง
แบบคนลาวก็เบิ่งลาวเนี่ยโอ้อยู่ไทยเฮ็ดงานแบบนี้
เออผู้เฒ่าผู้ยังกับเบิ้ง
เด้ดารา
นี่นี่นี่เห็นว่าเราร้อนนี่มันจะบ่เห็นชัดปานใดเด้
เออ
มันบังเด้
แต่ก็จี้โลดไม่ยังล่ะเอาโทษละกล่องมาถ่ายโลด
นี่เอากล่องมาถ่ายนี่เรานี่เออจะอยากรีวิว
เออนี่ ยังเห็นหน้าคอยกับพ่อ
มันอยู่มืดว่ะมันบ่แจ้ง
เห็นแต่มือแต่ มันสิเบิดยังเปิดแฟลช
มือยังกล่องประชาชนต่างๆ
อืม
กองจากไอโฟนเนาะ อันนี้มีไลฟ์ มีไลฟ์เปิด เยอะ โอเค การก็เริ่มเริ่มเริ่ม